แปดสอง
แปดแปดค่ะรู้สึกว่านิ้วโป้
แปดสองแปด
ถูกข้างล่างด้วย
แปดล่างแปดสองล่าง
ถูกสองแปดล่าง
คุณพี่จุดด้วยคุณพี่ชายจุด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่คนมีองค์กลับมาอีกครั้งหลังจากที่
นี่จุด
ถูกงวดที่แล้วเจ็ดเก้าตรงๆ ตอนปักธูปนะครับ ได้เป็นแสนงวดนี้จะองค์ลง
เป็นไงอาการ
ให้ดูเต็มๆนะครับว่าปู่จะให้เลขตัวไหนไปรอดูนะครับ
ถูกประทัดเยอะ
ได้ครึ่งทุกเจ้าเลย
ได้ครึ่งทุกเจ้า
ใช่เพราะว่าซื้อเขาจ่ายครึ่งก็ยอมซื้อ
อืม โอ้ไปทักไปทวง ไหน ฟับ
ที่มาด้วยกันวันนั้นเขาถูกทุกคนนะ
เนื้อ
เพราะว่าเขาเอาตามที่เราจุด
ใช่ จับเร็วจังเนาะไม่อธิษฐานเลย
รออธิษฐานกับปู่
เอารอเอาอธิษฐานตะปูเอาเลย มาแล้วนะครับ คุณมีองค์วันนั้นวิ่ง ออกนอกตำหนักแทบไม่ทันเลยกลัวปู่ลง
วันนี้ไม่วิ่งค่ะ วันนี้ไม่วิ่งค่ะวันนี้บอกปู่ว่าถ้าถูกจะยอมให้ปู่ลง
วันนี้ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งค่ะ
เอาวันนี้เราจะได้ดูเต็มเต็มตานะปู่จะลงให้เราดูวันนี้หลังจากถูก ถ้าจ่ายเต็มได้เป็นแสนได้ไหมพี่
ซื้อไม่เยอะค่ะซื้อหวยไม่เยอะ
ซื้อไม่เยอะซื้อแค่
ค่ะ ซื้อแค่เจ้าละร้อยสองร้อย
อืม
ติดไหมคะ
ไม่ติดละ เอาวันนี้คุณพี่จะให้องค์ลงเต็มตัวนะครับเด้อ เตรียมตัว เตรียมตัวจดปากกาจดดินสอจดกันนะครับเด้อเมื่อที่แล้วคุณพี่ คุณพี่ผู้หญิงจุดได้คนมีองค์จุดได้ ตรงๆเลย
ตัวไหน
อ่า ตัวไหนนะพี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้านะครับมันสามตัวนะ
เจ็ดเก้า
ตรง ตรงจริง แล้วพี่พี่แกมีองค์ด้วย
งวดก่อน
ศูนย์เจ็ดเก้าเนาะ ศูนย์เจ็ดเก้า สลับกันถูกเนาะสลับกันออกสลับกันออก ปักแล้วนะครับเด้อ คุณพี่กำลังจะขอจากปู่ อย่างเป็นทางการวันนี้ สาธุ นัดนัดเร็วๆ
คนที่กำลัง ไหว้ทูปอยู่ตรงกลาง
วันนี้
ขอให้
วันนี้คุณพี่จะปล่อยให้ลงตรงๆเลยนะครับเด้อ ทูบจะหล่นใส่เขาเนี่ย แม่แม่หยิบทูบออกให้หน่อยครับ พี่มาแล้ว เลขทูปจะอยู่ด้านหน้าแกเลยครับ
เท่าไหร่นะกี่นิ้วสอง สองนิ้วสองนิ้วสองสองสอง
สองสองสอง
ดูมือด้วย เมื่อกี้ไม่ให้สองมาแล้วนะเมื่อกี้ให้สองแล้ว
กินแล้วก็ดูรอลุ้นเลขทูปไปด้วยกันเลยก็ได้
คนมีองค์อยู่หน้าร่างทรงนะชูนิ้วมาสองนิ้วแล้วนะเห็นไหมหลายคนเห็น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอะไร อะไรอ่ะเก้าหรือแปด
แปดแปดแปด
แปดเนี่ย อ๋อแปดแปดแปด
แปดแปดแปดสองแปดสอง
แปดแปดค่ะรู้สึกว่านิ้วโป้
แปดสองแปด
ว่างด้วย
แปดล่างแปดสองล่าง
สองแปดล่าง สองแปดล่างสองแปดล่าง
อ่า ออกแล้วออกแล้ว
เมื่อกี้นี้ชูมาแปดนิ้วเนาะ
สองแล้วก็แปด
กับนิ้วโป้ลงมาก็จะเป็นแปด สองแปด
คนนี้นะครับเนี่ยให้
เลขตรงกันเลข
ถูกทุกงวดนะครับหลังจากที่ปูลงถูกทุกงวดเลย
สองแปด
ถูกทุกงวดเลย
จะมาล่างนะเพราะว่า เป็นไงล่ะอยู่ยังยังหาอะไรเนาะ หาอะไร
มาดู มารอเลขทูปต่อมาได้เลขทูปต่อ
มีเลขทูบด้วยเนาะ งวดที่แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ มาแล้วนะคะสองแปดสองแปดล่าง
สองแปดล่าง คนมีองค์คนมีองค์
ต้นต้นนี้ใช่ไหมพี่เหรอ
ใช่ใช่
ตัวแรกนี้นะ
ได้สองได้สองแปดนะพี่กิน
ตัวเลข
ทูบหาทูบ นะเดี๋ยวไปลุ้นกัน
นะครับเดี๋ยวดูอีกที
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันรอให้หมดก่อนเลย
ทูบตัวแดง
สี่มาแล้วน่าจะเป็นสี่ห้าตัวนี้
พี่อ๋อ
จ๊ะ
ตั้งกล้องเสร็จยัง ยกอันนี้มาให้ผม
สี่ห้า
ตอนนี้เลขห้าออกมาเต็มๆแล้วนะเดี๋ยวตัวที่สาม เตรียมลุ้นต่อนะครับ
สี่ห้า
ออกมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้ว
อะไรเนาะ
เก้า
เก้าหรือแปด
แปดที่สอง
เป็นแปดหรือเก้า รอลุ้นกัน
แปด
แปดเหรอ
อืมแปดแน่
อืมหัวมันไม่ใช่แปดเลยอ่ะ ไม่น่าจะเก้าหรือจะเก้า
สองเก้ามาเบิ่งดู
เจ้าของถูกไปไหนยังไม่มารุ่นเท่าเท่ายูทูบ
ออกไปข้างนอกแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ววิ่งออกไปแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหม อ๋อ มาด้วยกันใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
อืม
อืม
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวยังว่าเหมือนเดี๋ยวว่ามันท่านเหมือน
แป๊บนึงแป๊บนึงแปดจริงแหละ
แป๊บนึงแปด
แปด
ห้า เออ น่าจะแปดจริงค่ะ เอฟ ดูค่ะดูดู
เนี่ยแปดละ
ดูดูหัว
แปดอุ้ย
เห็นหัวแล้วเห็นแล้ว ครับ
แปดจริงๆ
อืม
ตรงกับอาจารย์เลยนะเนี่ยถ้า
เลย
สี่ห้าแปดนะครับ
ตัดเลนก็คือสี่ห้าเอ้ยสี่แปดห้าแปดเนาะ
โอ้ยคนมีองค์มาบอกเลขเราอีกแล้วงวดนี้
เมื่อกี้อะไรนะแปดสองวะแปด
อืม
แปดสองแปดสอง
สองห้า แปดสองห้าครับ
อืมแปดสองห้าเนาะ
งั้นครับ
เอาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ ตรงๆเลยเด้องวดนี้
ใบมักใบมักหาแปดมา
สี่ห้าแปด
เอห้า
มีสี่ห้าแปดนะครับแล้วก็
เฮเลยครับเฮเลย
แล้วก็เหมือนจะมีตัวซ้อนๆอยู่นะครับ
ห้าแปด
ลองไปดูว่ามันเป็นตัวเลขอะไรเนาะ
เฮเลยเฮเลย
ซื้อขึ้นซื้อลง
ฟันธงยืนยันสี่ห้า
เจ้าบอย
สี่ห้า
แปด
ว่าอัน
แปดนะครับ
นะคะ
เจ้าบอยว่าอันแต่ว่าเจ้าบอยใกล้ล่มแล้ว
อืม ดูครับ
เต็มเต็มครับงวดนี้นะครับ
แปดเต็มเต็มตอนนี้แหละ
แปดชัดชัด
ครับเตรียมพร้อมไว้
จัดเลยเอาเลยพี่เอาเลยโอ้โหสวยงามมากครับแปดตัวนี้
จะดูข้างหลังเลขห้ากับเลขแปดนะ
มีองค์
มันเป็น
มานะครับพี่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับมาถึงนี่
อะไรซ้อนๆอยู่ว่าเห็นเป็น
องค์จะลงทันทีนะวันที่แล้ววิ่งหนีออกไปเลยครับไม่ให้ปู่ลงแต่วันนี้เตรียมใจให้ปู่ลงแล้วก็มาบอกเลขเรานะครับว่า คุณพี่เมื่อสักครู่ให้สองแปดห้านะครับเรามาจุดธูปได้สี่ห้าแปด เอานะครับแล้วแต่ใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเอาวันนี้ก็มีบรรดาอืม เศรษฐีใหม่เนาะเศรษฐีป้ายแดงนะครับตบเท้ามาเต็มตำหนักเลยครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเนาะมากันหมดเลย นะครับนำใบสีรูปพญานาคนะครับ มา เมื่อเช้านี้มากี่มากี่หนึ่งสองสามสี่ห้าท่านแล้วนะครับ นำใบสี อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ